ภูมิปัญญาไทยจากจังหวัดในภาคใต้นะคะปรากฏว่าในงาน Thailand Trade Show 2013 ที่ประเทศสิงคโปร์โดดเด่นมากเลยนะใส่ฮิญาบกันสวยหน้าหวานตาคมกันนะคะเขาก็บอกว่าเป็นการเปิดตลาดไปเพื่อรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะเราจะไปดูกันที่ประเทศสิงคโปร์เลยนะคะกับคุณสมจันทร์จรุงวัฒน์ค่ะ
แฟชั่นโชว์จากดีไซเนอร์ไทยกว่า 30 แบรนด์ รวมทั้งลาวา แบรนด์จากภูมิปัญญาของผู้ประกอบการใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสมาแสดงศักยภาพทางด้านแฟชั่นให้กับคนสิงคโปร์ได้เห็น และสัมผัสถึงกลิ่นอายความเป็นไทย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ละทิ้งแนวโน้มแฟชั่นโลกขณะนี้ ที่นิยมเสื้อผ้าสีสันสดใสต้อนรับซัมเมอร์ ส่วนผ้าก็ต้องเป็นพริ้นท์ที่มีลวดลายสวยงามและพริ้วไหว สวมใส่สบายและไม่แนบเนื้อจนเกินไป เนื่องจากผู้ผลิตยังคงคำนึงถึงวัฒนธรรมเดิมของชาวมุสลิม สำหรับคอลเลกชันนี้แบรนด์ลาวาเลือกที่จะเล่นธีมดอกไม้ที่หาได้ในท้องถิ่นใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาทำเป็นลวดลายที่มีสีสันสดใสบนเนื้อผ้า เพื่อที่จะดึงดูดไม่ใช่แค่กับพี่น้องชาวมุสลิม แต่สำหรับนักช็อปที่สนใจก็สามารถมาเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ในงานนี้ค่ะ ด้านผู้ประกอบการผ้ามุสลิมในจังหวัดนราธิวาสและดีไซเนอร์ของแบรนด์ลาวาเล่าว่า การนำเอาลายดอกไม้ที่มีในท้องถิ่นนั้นๆ มาประยุกต์เป็นลายบนผืนผ้าบาติกทำให้เกิดลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนถึงภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น ยังทำให้ชิ้นงานดูโดดเด่นและมีลูกเล่นขึ้นด้วย ซึ่งไอเดียนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอ และเครื่องแต่งกายมุสลิมท้องถิ่นให้มีศักยภาพเชิงพาณิชย์
ถ้ามีการพัฒนารูปแบบนะคะเพิ่มความหลากหลายในแง่ของเนื้อผ้านะมีการระบายเหงื่อระบายความร้อนได้ดีเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยนะคะการที่เขาจะพัฒนาเข้าสู่มาตรฐานสากล หรือเข้าสู่ AEC ได้ในเบื้องต้นเนี่ย ก็ต้องมาสู่มาตรฐานนะคะ
ส่วนแบรนด์ไทยทั้งหมดสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอได้เข้ามาช่วยผู้ประกอบการหากลยุทธ์และช่องทางทางการตลาดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทย และเตรียมความพร้อมบุคลากรสู่ตลาด AEC และสากล งาน Thailand Trade Show 2013 ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก ซึ่งการมาออกรถโชว์ที่สิงคโปร์นี้ ก็เพื่อหวังตีตลาดกับผู้ผลิตเครื่องแต่งกายมุสลิมหลักในอาเซียน เช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิงคโปร์ที่มีสัดส่วนนักท่องเที่ยวชาวมุสลิม เดินทางเข้ามาในประเทศปีละ 5 ล้านคน และมีค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องแต่งกายมุสลิมในสิงคโปร์ปีละ 716 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันผ้ามุสลิมเป็นที่ต้องการในตลาดอาเซียนและในตลาดโลกอย่างมาก โดยเฉพาะสินค้าประเภทผ้าผืนและผ้าฝ้ายที่นิยมมาทำเป็นผ้าบาติก จึงเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมผ้าและเครื่องแต่งกายมุสลิมไทย ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพเทียบเคียงกับผ้าผืนจากยุโรป ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันแต่มีราคาสูง ดังนั้นการพัฒนากระบวนการผลิตเส้นใยและการคิดค้นนวัตกรรมในการทอ จะทำให้ประเทศไทยสามารถตีตลาดในสิงคโปร์และตลาดการค้ามุสลิมที่มีกำลังซื้อสูง โดยเฉพาะหลังการเปิด AEC โสพลจันกลมถ่ายภาพ สมจันจรุงวัฒน์ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน